สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation service นะครับ วันนี้ก็จะพามาล้างท่อร่วมไอดีครับของรถ MU-X นะครับ เครื่อง สองจุดห้า ครับ นี่ครับ ก็ MU-X นะครับสรีระหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ คันนี้ครับ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์ครับว่าเลขไมล์เท่าไหร่ครับ ก็นี่นะครับเลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดครับ เดี๋ยวตอนล้างเสร็จมาดูกันต่อครับว่าจะเป็นยังไงครับ ก็มาดูนะครับ รถ MU-X เครื่อง สองจุดห้า นะครับ วิ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่น ครับ ก็ผมถอดออกเสร็จแล้วมาดูพอร์ต ไอ ดี กันก่อนนะครับ พอร์ต ไอ ดี ด้านในครับว่าจะขนาดไหนครับ นี่ครับก็คือพอร์ต ไอ ดี นะครับนี่ครับชุดนี้นะครับ ก็ ชุดที่ผมเอาผ้ารองนี่ครับ ต้องหาผ้ามาลองนะครับ เพราะตัวนี้นะครับ จะเป็นท่อแป๊บน้ำมันนะครับ เวลาเราทำความสะอาดขมงเขม่านี่ครับ เดี๋ยวเขม่านี่ครับ จะหลุดลงไปในตัว ไอตัวแป๊บน้ำมันนะครับ ที่เรียงกันนะครับสี่ตัวนะครับ ดังนั้นครับต้องเอาผ้ามาลองก่อนนะครับ ค่อยเขี่ยเขม่าชุดนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวดูชัดๆครับ นี่ครับ ท่อระบบท่อร่วม ไอ ดี ด้านในนะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นครับ นี่ครับ ก็อาจจะไม่ชัดหน่อยครับ มืดหน่อยครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอร์ต ไอ ดี ด้านในครับ ก็คือประมาณนี้อยู่แล้วครับ รถวิ่งแสนโลครับนี่ครับ นี่ก็เป็น MU-X นี่ครับ ดูกันอีกรอบครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูท่อร่วม ไอ ดี ด้านนอกบ้างครับ นี่ครับก็คือท่อร่วม ไอ ดี ด้านนอกนะครับ ก็จะเขอะประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดกันหรือเปล่า นี่ครับ ก็จะเขอะหนาอยู่อย่างนี้อยู่แล้วครับ ประมาณแสนกว่าโลครับ อาจจะมองยากหน่อยครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้พอร์ต ไอ ดี ด้านนอกนี่ครับ ท่อร่วม ไอ ดี ด้านนอกนี่ครับ ก็จะเขอะประมาณนี้ครับนี่ครับ ก็จะเยิ้มๆประมาณนี้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้บ้างครับ ตัวนี้ผมเอาผ้าปิดไว้นะครับ ตอนถอดตอนยกปีกผีเสื้อออกเพื่อไม่ให้เศษฝุ่นหรือพวกน็อตอะไรหลุดร่วงไปครับนี่ครับ ดูฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ไม่รู้ว่าเห็นชัดกันหรือเปล่า นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูวาล์วปีกผีเสื้อบ้างครับ วาล์วปีกผีเสื้อก็จะเยิ้มๆประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็เยิ้มประมาณนี้ มอเตอร์ อี จี อาร์ บ้างครับ นี่ครับ มอเตอร์ อี จี อาร์ ครับ ก็เดี๋ยวจะไล่ล้างทำความสะอาดให้ทุกตัวนะครับ ผมมีทำความสะอาดให้หมดนะครับ ท่อร่วม ไอ ดี ปีกผีเสื้อ อี จี อาร์ ตัวเซ็นเซอร์ แมป แล้วก็เซ็นเซอร์ แอร์ โฟร์ แล้วก็มีไล่ระบบน้ำมันที่ตกค้างในอินเตอร์นะครับ แล้วก็นี่ครับรายละเอียดน็อตนี่ครับผมก็จะแยกใครชัดเจนนะครับถ้าใครติดตามผมตลอดผมทำคลิปไว้เยอะมากครับว่าน็อตควรจะแยกของใครของมัน น็อตใครน็อตมัน อย่าเอาน็อตรวมกันเด็ดขาดครับนี่ครับผมก็จะแยกชัดเจนนี่ครับ ตัวนี้ท่อร่วม ไอ ดี นะครับสี่ตัวด้านล่าง เบอร์แปดสิบสองเหลี่ยม นี่ครับตัวนี้ครับ ท่อร่วม ไอ ดี ด้านบนนะครับตัวบนนะครับจะยึดนี่ครับสี่ตัวท่อร่วม ไอ ดี จะเป็นน็อตแปดตัว ตัวนี้มอเตอร์ อี จี อาร์ ไหมครับผมก็แยก นี่ครับตัวนี้มอเตอร์ อี จี อาร์ ตัวนี้ก็เป็น ประกับยึดแป๊บนะครับแล้วก็ support ยึดเหล็ก วัดระดับน้ำมันแล้วก็ท่อน้ำมันนี่ครับ นี่ครับก็รายละเอียดประมาณนี้นะครับนี่ครับตัวนู้นนะครับแยกรายละเอียดชัดเจนว่าของใครของมัน ชัดเจนครับนี่ครับ ก็น็อตจะแยกของใครของมันแล้วก็เดี๋ยวต้องทำความสะอาดน็อตด้วยครับเพราะตอนประกอบนี่ครับถ้าเราไม่ทำความสะอาดพวกน็อตพวกอะไรเลยครับ มันก็จะเลอะมือเราแล้วก็จะเลอะท่อร่วม ไอ ดี ครับมันก็จะดูไม่สะอาดครับนี่ครับก็ แยกรายละเอียดชัดเจนครับเดี๋ยวผมก็จะทำการล้างนะครับเดี๋ยวตอนล้างเสร็จมาดูกันต่อครับก็มาดูนะครับหลังจากผมล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมล้างให้ทุกชิ้นส่วนเลยนะครับมาดูท่อร่วม ไอ ดี กันครับ นะครับ ก็เห็นข้างในนะครับเห็นนะครับ นี่ครับ ล้างให้สะอาดทะลุถึงข้างในแน่นอนครับนี่ครับ ทุกจุดนะครับเห็นไหมครับก็ออกหมดครับผมล้างจะใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็ล้างให้สะอาดทุกจุดนะครับ นี่ครับสะอาดทุกจุดทุกตัวครับ มอเตอร์ อี จี อาร์ ก็ล้างให้นะครับก็ล้างยากมากครับนี่ครับชุดข้างในนี่ครับ ก็ล้างให้หมดนะครับเขม่านี่ครับไล่เอาออกให้หมดครับจากด้านในนี่ครับ ปีกผีเสื้อครับก็ล้างให้หมดนะครับ ทุกตัวทุกจุดครับล้างให้หมดทุกตัวทุกจุดครับ พวกนี่ครับประกงประเก็นเดิมนี่ครับผมทำความสะอาดให้หมดนะครับ เพราะต้องทำความสะอาดนะครับตอนประกอบครับเพราะพวกเขม่าเศษสิ่งสกปรกมันไปเกาะหน้าประเก็นครับเดี๋ยวมันจะปิดไม่สนิทครับงั้นก็ต้องทำความสะอาดพวกน็อตนี่ครับ ผมก็ทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับ เพราะตอนประกอบนี่ครับ จะได้ไม่มือเลอะมือเปื้อนไปจับอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งมันก็จะเลอะไปเรื่อยครับแล้วที่ทำความสะอาดหลักๆเลยครับก็คือพวกเกลียวนี่ครับ ไม่มีพวกขมงเขม่าพวกสิ่งสกปรกครับ ก็จะหมุนเข้าครับไม่มีการปีนกงปีนเกลียวนี่ครับ ท่อปงท่อแป๊บนี่ครับ ทำความสะอาดให้หมดทุกจุดครับแล้วตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ทำความสะอาดให้ครับถอดออกมาให้ทำความสะอาดให้หมดครับอันนี้คือ barometric pressure นะครับ มันวัด pressure ความดันบรรยากาศภายนอกนะครับย้ำนะครับ วัดแรงดันบรรยากาศภายนอกนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนสถานที่นี่ครับ ความดันบรรยากาศก็เปลี่ยนนะครับถ้าเราอยู่ ตรงนี้นะครับก็ที่เหนือระดับน้ำทะเลนะครับตัวนี้มันก็จะวัดได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยถึงเก้าสิบเก้าประมาณเก้าสิบเก้า พี เอส ไอ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะวัดได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณเก้าสิบเก้า พี เอส ไอ นี่ครับเป็นหน่วย พี เอส ไอ นะครับหรือประมาณ หนึ่งบาร์นี่ครับถ้าเราตีเป็นหน่วย พี เอส ไอ ก็เก้าสิบเก้า พี เอส ไอ ส่วนตัวนี้ครับ มันจะวัดแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้มัน map Manifold Absolute Pressure นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ MAP ส่วนตัวนี้นะครับ ผมจะเรียกมันแต่ Mass Air Flow Sensor นะครับ เพราะมันวัดมวลอากาศก็คือวัดน้ำหนักของอากาศนะครับ ว่ามามากน้อยขนาดไหนครับ ในตัวนี้ครับก็จะมี temp แล้วก็มีอุณหภูมินะครับ เซ็นเซอร์สามตัวนี้ครับ ดูแลให้หมดครับ ทุกตัวครับ เดี๋ยวก็จะต้องไปทำความสะอาดพวกกรงพวกกองครับนี่ครับ ก่อนนี่ครับน็อตตอนประกอบนี่ครับ พวกทุงพวก ประแจ torque ผมใช้ประแจ torque นะครับ ประแจ torque ก็จะมี สองเกรดนะครับ ตัวนี้ครับ ก็จะใช้ค่าได้อยู่ห้าถึงยี่สิบแปดนิวตันเมตรครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับที่ต้องใช้ค่าเยอะครับนี่ครับ ตัวนี้ครับก็ใช้ค่าอยู่ค่อนข้างเยอะครับ ประมาณ สิบสามถึงสองร้อยนะครับ นิวตันเมตรนะครับ เพราะผมต้องใช้ประกอบตัว น็อตนี่ครับ ตัวนี้น็อตยึดคอมแอร์นะครับนี่ครับ ค่ามัน เยอะครับ เดี๋ยวไปดูพอร์ต ไอ ดี ด้านในบ้างครับ ก็นี่นะครับก็คือ พอร์ต ไอ ดี ด้านในนะครับ นี่ครับ ตอนเราทำความสะอาดนะครับ ต้องหาผ้ามารองนะครับนี่ครับ แล้วค่อยล้วงเขม่าออกแล้วก็ทำความสะอาดนี่ครับ ก็นี่ครับ ผมดูแลให้นี่ครับ สะอาดถึงข้างในแน่นอนครับ ก็นี่ครับเห็นไหมครับ ก็ดูแลให้ อย่างนี้แน่นอนครับเห็นไหมครับ ก็อาจจะติดเล็กๆน้อยๆครับ ก็ไม่เอาออกได้ไม่หมดจริงๆครับเพราะจุดนี้ต้องใจเย็นๆครับ นี่ครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ก็ทำความสะอาดได้ประมาณนี้ ครับ เดี๋ยวก็ประกอบครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการล้างครับ ก็เหลือประกอบครับ